ครับก็สวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาทำกิจกรรม ปั่นจักรยานนะฮะ วันนี้ก็ขอแนะนำเส้นทางอีกหนึ่งเส้นทางนะครับ เป็นทางจักรยานสาย สามศูนย์สี่ นะครับ ตอนนี้เราผ่านหน้าสำนักงานสาธารณพื้นที่นะฮะเป็นอาคารที่ สวยอีกแห่งหนึ่ง นะครับ พื้นที่นครราชสีมานะครับ ก็ เป็นเส้นทาง นะครับ จุดเริ่มต้นก็ตั้งแต่ โรงเป๊ปซี่นะฮะถ้าอยู่ในตัวเมืองโคราชนะครับ จะเรียก โรงเป๊ปซี่เดิมนะครับนะฮะเส้นทางนี้ก็จะเป็น ทาง วิ่งสวนกันนะฮะนะเป็นทูเวย์นะครับ ไปเส้นหนึ่งกับเส้นหนึ่งนะครับ ระยะทางโดยประมาณนะฮะจากจุด เริ่มต้น จนถึง จุดสิ้นสุดนะครับ ก็น่าจะประมาณสัก ยี่สิบกิโลนะฮะ สิ้นสุดก็ก่อนถึงบ้าน อ่างหินนะครับ อ่างหินก็เป็นหมู่บ้านมี อ่างเก็บน้ำ นะครับ มีอ่างเก็บน้ำนะ เป็นสิ้นสุดทางนั้นนะครับวันนี้ เราก็จะมา ปั่นจุดหมายก็จะ อยู่ที่สวนสัตว์นะฮะแต่ถ้าใครเรียกง่ายๆเส้นนี้ก็ เป็นเส้นปั่นในสวนสัตว์นะครับ จุดเริ่มต้นจากในเมืองก็ออกมาสวนสัตว์นะครับ ไปทาง วันนี้ ที่สวนสัตว์ก็ประมาณ สิบห้ากิโลนะครับเป็นสวนสัตว์ จาก จากจุดเริ่มต้นนะฮะ อากาศกำลังดีครับวันนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะฮะ ต้นไม้ร่มรื่น นะครับ แล้วก็ผ่าน จุด เช็คอินหลายที่นะฮะที่ผ่านมาก็เป็น มี ร้านคาเฟ่ร้านชมป่านะครับชมป่าก็ เป็นอีกหนึ่ง unseen นะฮะของถนนเส้นนี้ นะครับ แล้วก็ ท่านที่ ปั่นช่วงเช้านะครับก็อยากแนะนำนะฮะเป็น ร้าน กาแฟนะฮะ เป็นสวนเกษตรร้อยไร่นะครับ ตรง
eleven kilometers completed. Remaining distance thirteen point nine eight kilometers.
บริเวณ
Duration forty-two minutes eight seconds.
ใกล้ๆกับสวนสัตว์นะฮะ
Current speed fifteen point two kilometers per hour.
ตอนนี้ <laughs> ใช้ เครื่องเตือน
Average speed fifteen point seven kilometers per hour.
ข้อมูลเต็ม เครื่องนะฮะ ก็ ฝากเชิญชวน
Estimated total time one hour thirty-five minutes thirty-six seconds.
นักปั่นทุกท่านนะฮะ ที่สนใจก็ มาลอง เส้นนี้ดูนะครับนะสามารถ ถ้าอยู่ไกลก็ นำรถมาจอดได้ที่ ต้นทางนะฮะ นะตรงบริเวณหน้าสำนักงาน ทรัพยากรน้ำบาดาลนะฮะตรงนี้ก็สามารถจอดได้นะครับ หรือท่านที่มาจากทางโชคชัย ทางปักธงชัยก็สามารถจอดตรง แถวสวนสัตว์ได้นะครับนะฮะ ก็ขอจบ คลิปวิดีโอนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้ติดตามคราวหน้านะฮะ ขอบพระคุณครับครับ สวัสดีครับ